จากผ่านไป สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะทำการเอาข้าวที่ผมทำการแช่อยู่นะครับ เอาขึ้นมาเนาะนะครับ เอาขึ้นมาพักไว้ จากแช่ไป สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะทำการนำข้าวที่ได้นะครับ มาทำการบ่มครับ นี่ครับยังชื้นอยู่เลยนะฮะ บ่มใส่กระสอบนะครับ ก็จำลองเหมือนการที่เราบ่มข้าวในกระสอบนะครับ เป็นกระสอบอาหารไก่นะครับ อากาศเข้าออกได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่กระสอบหัวอาหารปลาดุกนะฮะ อันนั้นอากาศเข้าออกได้น้อยมาก อันนี้ อันนี้อากาศระบายได้ดีนะครับ ผมก็จะใส่กระสอบไว้อย่างนี้นะครับ ผมจะบ่มแค่ประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลักการบ่มนี้คือบ่มก็ไม่ควรจะเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ การบ่มเนาะ หลังจากข้าวได้รับความชื้นมาเต็มที่แล้ว แล้วก็บ่มต่ออีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ พอดีรากเริ่มงอกนะครับ เราก็มาดูเอานะครับ ว่ารากตุ่มงอกพอใจไหมเราก็ค่อยเอาไปปลูก